ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรามีไข่มุกเมโล อัญมณีล้ำค่าแห่งท้องทะเล หนึ่งในไข่มุกที่หายากและราคาสูง มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพบเรื่องราวดีๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไข่มุกเมโล กลายเป็นที่พูดถึงในสื่อโลกออนไลน์บ้านเราค่ะ หลังจากที่มีคนไปพบเจอไข่มุกเมโลที่ชายหาดเมืองคอน ไข่มุกเมโลเป็นชื่อทางการค้าของไข่มุกประเภทหนึ่งในตลาดอัญมณีค่ะ และมีราคาสูงถึง 10 ล้านบาท สร้างความสนใจให้กับประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก และทุกคนต่างหาคำตอบค่ะว่า มุกเมโลคืออะไร ไข่มุกเมโล มีชื่อเรียกอีกชื่อคือ มุกหอยโขงทะเล หรือมุกสังข์ทะนานค่ะ หอยทะเลที่ว่าจะพบได้ในแถบทะเลจีนใต้ เมียนมา ไทย เวียดนาม และกัมพูชาเท่านั้นค่ะ และมีโอกาสประมาณ 1 ตัวในทุกๆ 3,000 ตัว ที่จะเกิดไข่มุกเมโลขึ้นมาได้ค่ะ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในไข่มุกที่หายาก และมีราคาแพงที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง ส่วนในเรื่องราคาขึ้นอยู่กับขนาด ความสมบูรณ์ ไม่ต่างจากเครื่องประดับอื่นๆทั่วไป ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่หลักแสน สูงสุดถึงระดับ 10 ล้านค่ะ ไข่มุกเมโล เป็นไข่มุกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเหมือนไข่มุกอื่นๆในรูปหอยค่ะ คือเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไปในตัวหอยพร้อมกับอาหาร หอยจะพยายามหลั่งสารในร่างกาย มาปกคลุมสิ่งแปลกปลอมไว้ เพื่อลดความระคายเคือง โดยใช้เวลาหลายปีเพื่อก่อตัวเป็นรูปร่างไข่มุกค่ะ ไข่มุกเมโล จะไม่มีความแวววาวสีรุ้ง เหมือนไข่มุกประเภทอื่นๆนะคะ แต่กลับจะมีสีส้มเปลวเพลิง ไปจนถึงสีน้ำตาลส้ม แม้ว่าจะมีสารประกอบอะลาโกไนต์ซึ่งพบได้ในกลุ่มไข่มุกน้ำจืด แต่ในไข่มุกเมโล มีการจัดเรียงแร่นี้ในลักษณะโครงสร้างที่แตกต่างออกไปค่ะ โดยโครงสร้างของแร่อะลาโกไนต์ในมุกเมโล มีลักษณะพันกันเป็นกลุ่มก้อน แทนที่จะเรียงตัวเป็นชั้นๆ ในขณะที่หอยนางรมและหอยแมลงภู่สามารถเพาะเลี้ยงและบังคับให้สร้างไข่มุกได้ แต่มุกเมโลยังไม่ประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงค่ะ แม้ว่าจะพยายามทดลองกันหลายครั้งแล้วก็ตามค่ะ ขณะเดียวกันก็พบว่ามีไข่มุกเมโลปลอมค่ะ โดยทำขึ้นจากตัวเปลือกของหอยเอง โดยการนำมาตัด กลึง และย้อมสีจนมีลักษณะเหมือนไข่มุกเมโลค่ะ ทำไมไข่มุกเมโลจึงราคาแพง เนื่องจากความหายากจึงไม่มีวิธีมาตรฐานในการกำหนดราคาไข่มุกเมโลค่ะ โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรายบุคคล คุณภาพ ลักษณะ และน้ำหนักกะรัตค่ะ ไข่มุกเมโลบางชิ้นมีมูลค่าสูงถึงหลายพันดอลลาร์สหรัฐค่ะ เมื่อนำไปประกอบในเครื่องประดับที่สวยงาม ยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับไข่มุกเมโล และเครื่องประดับชิ้นนั้นค่ะ ในอดีตการประมูลไข่มุกเมโล ในแหล่งประมูลชื่อดังอย่างคริสตี้ เคยทำราคาได้สูงสุด 75,000 ถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือประมาณ 225,000 ถึง 7,500,000 บาทค่ะ โดยทั่วไปแล้ว ไข่มุกเมโล มักถูกขายให้กับนักสะสมค่ะ เนื่องจากช่วยสร้างความโดดเด่นและมูลค่าให้กับคอลเลกชันอัญมณี ด้วยความต้องการสูงและหายากมากค่ะ ดังนั้นที่ผ่านมาจึงมีเพียงผู้ที่คร่ำหวอดในวงการอัญมณีเท่านั้น ที่สามารถรับซื้อไปได้ทันเวลาค่ะ และนี่ค่ะคือ อัญมณีล้ำค่าแห่งท้องทะเล ไข่มุกเมโล หนึ่งในไข่มุกที่หายากและราคาสูงค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ